ดีครับ บ้านองุ่นสวรรยามาแล้วนะครับ โอ้ พายุการตกดีนะครับ ฝนตกดีเนาะ ปีนี้ฝนฟ้าดี อุดมสมบูรณ์ดี ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ มันก็อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ ฝนฟ้าตกถูกต้องตามฤดูกาลละไป ถึงจะเป็นฝนพายุเนาะ แต่ว่าฝนเร่งอะ มันเร่งตลอดเด้อนะครับ มันมาฝนเร่งช่วงนี้แล้วก็พุ้นไปเดือน 9 เดือน 10 มันก็ต้องตกอีกเด้นะ ฝนเร่งช่วงเริ่มต้นนะ เริ่มต้นนี่ เริ่มต้นฤดูกาลหว่านกล้าเนาะ หว่านกล้าแล้วก็ต้องไปเลาะๆ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะ ฤดูกาลฝนเร่งๆ ก็ต้องเดือน 9 เดือน 10 เนาะ นะครับ กะมื้อนี้นะครับ ที่มาเว้าให้ฟังอีกจักเรื่องหนึ่งนะฮะ สำหรับคอองุ่นนะครับ สำหรับคนปลูกองุ่นนะครับ ปลูกองุ่น ปัญหานะครับ ปัญหาของการปลูกองุ่น บ่ว่าสิเป็นกลางแจ้งหรือว่าในโรงเรือนนะ คันในโรงเรือนก็ดีแน่นะครับ ถ้าปลูกในโรงเรือนมันก็สิดีแน่นะฮะ เช่นการเขามีโรงเรือนคลุมเนาะ คลุมอย่างดีนะครับผม ก็หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับ จะว่า เอ๊ะ ไอ้ปัญหาโรคองุ่นเนี่ย เป็นหยัง คันเข้าหน้าฝนมานี่ก็คิดยากเนาะ มันเกิดปัญหานะครับ เพราะว่าเชื้อรา บ่ว่าสิเป็นเชื้อราอิหยังทุกอย่างเนาะ มันสิมา เชื้อโรคล่ะไป เชื้อโรคอะ มันสิมากับฝนนะครับ มากับฝน โดยเฉพาะองุ่นกลางแจ้งนะฮะนี่ โดยเฉพาะองุ่นกลางแจ้งนะครับ มันสิมากับฝน บางครั้งคนก็สิคิดว่า เอ๊ะ ทำไม เป็นหยังคือสิมากับฝน น้ำก็ดีกันแล้ว เป็นหยังคือจั่งสิมีเชื้อรา มีเชื้อนั่นมากับฝนนะ ก็คือบ่ฮู้นะครับ น้ำฝนนี่มันมาจาก จะว่าหยังเป็นหยังแน่เนาะ มันมากับ มันมาถืกต้นองุ่นเฮาเนาะ ถืกต้นองุ่นเฮา บัดนี้มันก็ทำให้เกิดขึ้นเชื้อโรคเนาะ แล้วก็มันมีเชื้อโรคแหละ ว่าไง มีเชื้อโรคเชื้อราล่ะครับ ที่มันมากับฝนกับฟ้าเนาะ ฉะนั้นแล้วคนที่ปลูกองุ่นนะครับ คนที่ปลูกองุ่นก็ต้องเบิ่งไว้นะครับ คันสิปลูกองุ่นก็เน้นให้มีโรงเรือนก็ดีคือกันครับ แต่ว่าคันบ่มี ถามว่ามันเป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยัง แล้วบัดนี้ก็สิเว้าอีกข้อหนึ่งว่า คันบ่มีโรงเรือน <coughs> ก็สิไปใช้เงินเปลืองจั่งซี้ เฉพาะนะฮะ ผมจะบอก ผมจะเน้นๆ นะครับว่า เฉพาะพวกที่เขาปลูกองุ่นนี่ ที่เขาบอกกันนี่คือบอก คันว่าไงว่าเว้าตามหลักศัพท์วิชาการของเขาเนี่ย คือมันต้องมีโรงเรือน โรงเรือนแล้วเขาต้องปลูกส่วนหลายนะ เขาต้องปลูกส่วนหลาย ปลูกส่วนหลายก็เพื่อว่าผลผลิตนะครับ ปลูกส่วนหลายผลผลิตแก่กันเฮา คือปลูกส่วนหลายเนี่ย เพื่อว่าเขาอยากจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับ บ่ต้องมีเชื้อโรค บ่ต้องมีเชื้อราหยังเข้ามากับต้นองุ่นเขานะ แต่ว่าคันเฮาปลูกจักต้นหนึ่งสองต้นนี่ ปลูกไปเลยครับ บ่มีปัญหานะ เนี่ย ปลูกไปเลยนะครับ ผมสิปลูกไว้กลางแจ้ง บ่กลางแจ้ง หรือว่าสิปลูกเขียวสังกะสีมุง ให้เพิ่นได้รับแสงแหน่จักหน่อย มันก็บ่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือบอกให้ฟังนะครับ บ่ใช่ว่า โอ้ย บ่มีโรงเรือนมุง บ่มีอะไร บ่นี่บ่ปลูกดอก มันบ่แม่นนะครับ มันก็สามารถที่ปลูกได้คือกันนะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องเปลืองแหน่จักหน่อยก็คือ คันมีเชื้อโรคเชื้อหยังก็ฉีดน้ำ ฉีดน้ำล้างเนาะ ฉีดน้ำล้าง ฉีดยาคุม มันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แม่นอยู่ในโรงเรือนเขาก็ฉีดคือกันครับ ยาคุม ฉีดยากันเพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟไรแดง เพลี้ยทุกเพลี้ยแหละครับผม เขาก็กำจัดคือกันนะครับ ฉะนั้นแล้วคนที่ปลูกองุ่นนะ ผู้ใดปลูกก็ คันหน้าฝนเนาะ หนึ่ง เชื้อโรคมันสิมากับฝน สอง ก็คือแมงจีนูนนะฮะ องุ่นมันหน้าฝนนะ เขาเรียกว่า ถ้าภาษาต่างประเทศเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลินะ ฤดูใบไม้ผลิมันก็ใบไม้อ่อนนะ ใบไม้อ่อน หญ้าก็ป่ง คันมันหญ้าก็คือหญ้ามันก็ป่งดีเนาะ งัวควายก็มักแหละ มันหญ้าอ่อนเนาะ มันก็สิมักนั่นสินะ นี่ก็ฉัน นี่ก็ฉันนั่นแหละครับผม อันนี้ก็พวกแมงจีนงจีนูน พวกวัชพืช พวกสัตว์พวกนี้เนาะ สัตว์กินใบ กินใบไม้เนาะ มันก็จะมาคือกันนะครับ มันก็สิมักสิมีกันนะ เขาก็อยากกินอยากนั่นคือกันเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ เรื่องพวกนี้นะครับผม ถามว่ามีแนวแก้บ่ คันหลายๆ คันพวกหมู่หลายๆ เขาเฮ็ดโรงเรือนอย่างดีน่ะ โรงเรือนมิดชิดนี่ แม่งก็เพื่อป้องกันหยัง ก็ป้องกันพวกนี้แหละครับ ป้องกันโรค ว่าป้องกันโรค ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเพลี้ยไฟไรแดง ป้องกันสัตว์นะครับ ที่เขาเป็นมิดชิดนะ เขาสิเฮ็ดเป็นมิดชิดเลยก็ปลูก ก็เฮ็ดโรงเรือนอย่างดีนะ ตามหลักของเขาได้เฮ็ดนะ แต่ว่า แม่นบ่เฮ็ดก็ได้ครับ ก็คุมไว้นะครับ ก็คุมไว้ ก็หลายๆ หลายๆ คนก็เขาก็บ่ได้ บ่ใช่ว่าเขาสิเฮ็ดมิดชิดนะ คันเอาตามหลักวิชาการบ่ได้เฮ็ดหยังดอกนะ คันเอาตามหลักของเขาเลยมันก็เฮ็ดได้ก็ดีครับ สำหรับคนที่มีเงินก็บ่เป็นหยังครับ ก็เฮ็ดได้ก็ดีนะ ก็ดีมากๆ เลยนะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดส่ำนี้ก็พอครับ บ่ต้องไปหยังมากมายนะ มันก็ออกอยู่แล้วนะ แต่ของผมนี่ผมก็บ่ได้ไปคุมบัก 100 เปอร์เซ็นต์เต็มนะ ถามว่าออกบ่ ออกคือกันครับ ออกดีอย่างดีเลย แต่ว่ามันก็ต้องมุงโรงเรือนจักหน่อยนะ พลาสติกก็บ่แพงหรอกครับ บ่ใช่ว่าพลาสติกสิแพงมหาศาลมหาโหดเลย มันก็บ่แพง เฮาบ่มีเฮาก็ต้องใช้ไม้ใช้หยังก็เฮ็ดเอา ก็อยู่ได้ครับ ปี 2 ปี 3 ปีคือกันนะครับผม มันบ่ได้ไปคิดยากกว่านั้นนะ บ่จำเป็นต้องไปอิหยังให้มันมากมาย เฮาบ่ต้องไปลงทุนอิหยังให้มันมากมายขนาดนั้นนะ เพราะว่าคันปลูกหลัก 9 ต้น 10 ต้น 20 ต้น มันก็ธรรมดานะครับ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังดี แต่ว่าคันสำหรับผู้มีเนี่ย อยากเฮ็ดดีเลยก็บ่มีปัญหาครับ ก็ยิ่งดีไปอีกใหญ่อีกนะ ก็ต่อยอดได้เรื่องที่ดีนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็ต้องขอฝากไว้ก่อนนะครับ สำหรับไอ้คนที่ปลูกองุ่นนะ อยากปลูกองุ่นนะครับผม พวกนี่แหละครับ ปัญหาของเขาก็คือพวกเพลี้ยไฟไรแดง เชื้อโรคเชื้อราเนาะ มันสิมากับฝนนะครับ มันสิมากับฝน มากับพวกนี้นะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องขอบอกไว้นะครับผม บอกไว้ว่าก็พวกเพลี้ยพวกนี้เฮาต้องกำจัด คันมีโรงเรือนก็ดี คันบ่มีโรงเรือนก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยัง ต้องเข้าใจนะครับผม เข้าใจกับองุ่นจักหน่อยนะครับ เข้าใจจักหน่อยนะครับผม ถามว่าออกลูกออกดอกบ่ ออกคือกันครับ บ่มีโรงเรือนก็ออกครับ แฮ่งจะออกหลาย <laughs> นะครับผม บ่ใช่ว่ามันบ่ออกแล้ว มันออกหมดแหละนะ ต้นไม้ แต่ว่าสิ่งที่เฮาอยากจะเฮ็ด คันเฮ็ดให้ได้มันก็ดีนะครับ แล้วก็พวกแมงจีนูนเนาะ พวกแมงจีนูนจังซี้นะ แต่ว่าผมว่าคันลงทุนจะปลูกแล้วนะ ลงทุนจะปลูกแล้วจังซี้ คันปลูกเป็นโรงเรือนหนึ่งก็เฮ็ดก็ดีนะครับ เฮาสิบ่ได้ไปพะวงกับพวกนี้นะ เดี๋ยวก็สิพะวงไอ้พวกเพลี้ย พวกเชื้อโรคเชื้อรา เดี๋ยวก็สิพะวงกับไอ้แมลงวัชพืชอย่างอื่นอีกนะฮะ หลายๆ อย่างเนาะ อันนี้สำหรับคนที่มีทุนทรัพย์เพียงพอนะฮะ มีทุนทรัพย์เพียงพอนะ ก็สามารถที่จะเฮ็ดได้ เป็นเรื่องที่ดีแหละครับ ต่อยอดที่ดีแหละครับ อย่างดีเลยนะฮะ สำหรับคนเฮ็ดได้นะ แต่คนเฮ็ดบ่ได้ก็เอาแต่แค่มุง เพื่อว่าบ่ให้ฝนตกลงฮำก็พอแล้วครับผม แล้วก็พลาสติกก็ใช่ว่าสิแพงนะ มันก็บ่แพงนะครับผม พลาสติกคลุมโรงเรือนนี่ก็บ่แพงนะฮะ มันก็เม็ดหนึ่งก็บ่กี่บาทนะครับผม เม็ดหนึ่งก็บ่กี่บาท หน้ากว้าง หน้ากว้าง 4 เมตร หน้ากว้าง 5 เมตรจังซี่ เมตรหนึ่งก็บ่กี่บาทนะ เมตรละ 100 กว่าบาทเองนะฮะ เฮาไปปลูกต้นสองต้นสามต้น แค่เอาไปคลุมนะฮะ มันก็บ่กี่บาทนะฮะ มันก็ได้นะครับ นี่พลาสติกแบบนี้นะครับผม แข็งทนทานดีครับ แบบนี้ 3-4 ปีได้สบายครับ บ่ขาดเลยครับ หนาดีนะครับ อย่างหนาอย่างดีเลยนะ อย่างหนาตาช้างเลยล่ะไป <laughs> นะครับผม ขนาดดึงเอามาผูกเป็นอู่แขนเลยก็ได้ครับ เนี่ย บ่มีขาดนะครับ มันก็บ่แพงนะ บ่ใช่ว่ามันสิแพงไปหมดทุกอย่างนะ บ่แพงหรอกครับผม ทุกคนก็สามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับผม บ่ใช่ว่าสิเป็นแพง เฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็หมดหลายกว่านี้นะ แต่เรื่องนี้มันบ่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากอิหยังนะครับ บ่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากอิหยังสำหรับคนที่อยากปลูก อยากเฮ็ด อยากสร้างนะ เกี่ยวกับเรื่ององุ่นนะ มันก็ต้อง ที่สำคัญมันก็ต้อง คันเฮาได้ลงทุนไปแล้วก็ต้องดูแลนะครับ ดูแลให้เขาจักหน่อยก็ดีคือกันนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบคุณที่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟังนะครับผม แล้วก็ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามให้ก็ฝากเด้อนะครับเด้อ นะครับ ฝากกดติดตามนำแน่นะครับ ทั้งช่องบ้านองุ่นสวรรยา ทั้งช่องยูทูบ ช่องเฟซบุ๊กนะครับผม ก็ฝากให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ก็เสียแล้วสิมีคลิปหยังดีๆ นะครับ ก็สินำมาเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆ ได้รับทราบรับชมต่อไปนะครับผม นี่จังซี่นะครับ ผม องุ่นผมก็บ่ใช่ว่าโรงเรือนสิดีอีหยังขนาดใดมากมายนะครับ แต่ว่าข้างบนก็ใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนอย่างก็บ่ดีนะครับ แต่ว่ามันก็พอเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าไอ้นี่ ไอ้พวกโครงสร้างพวกหยังพวกนี้นะ ก็เป็นไม้เองครับ บ่ได้ว่าเป็นเหล็กเป็นหยังนะ แต่คันเป็นเหล็กเป็นหยัง คันอย่างดี ดีเลยก็บ่มีปัญหา ก็ยิ่งสนับสนุนเลยครับ ผมก็สนับสนุนอยู่เด้อนะครับผม สำหรับคนที่มีเงินเด้ สำหรับผู้เพิ่นเงินเหลือ เงินถุงเงินถังนะ เงินถุงเงินถัง อยากปลูกองุ่นไว้ชม อยากปลูกองุ่นไว้เป็นโรงเรือนที่มิดชิดจังซี่นะ มันก็ป้องกันได้หลายคือกันครับ ป้องกันได้ดีมากๆ เลยล่ะครับ อันนี้สำหรับคนมีเงินนะ เฮาสิปลูก 9 ต้น 10 ต้น 20 ต้น ก็เฮ็ดโรงเรือนไปเลยก็ดี แต่ว่าคันบ่เฮ็ด ถามว่าเป็นหยัง ก็บ่เป็นหยังคือกันนะ <laughs> ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเฮาก็สิเปลืองแหน่ เกี่ยวกับเรื่องน้ำ เรื่องยา เรื่องหยังซี้นะ เพราะว่าเฮาต้องฉีดล้างฉีดหยังนะครับผม ก็ฉีดล้างเชื้อโรค ฉีดล้างนะ ฉีดล้างไปนะครับผม นี่จังซี้นะ นี่แล้วมันก็ออกมาอีกแล้วครับ นี่ ออกช่อ แตกช่อ แตกหยังไปอีกแล้วนะ นี่ครับ แตกช่อ แตกหยังออกมา เต็มเลย หมู่หนึ่งก็ทันได้สุกอยู่ ก็สิเริ่มสิเข้าสี เริ่มสิสุกนะ หมู่หนึ่งก็ออกมาใหม่อีก เอาออกมาจังซี้ล่ะ หมุนเวียนจังซี้ล่ะครับผม หมุนเวียนไปนะครับ ก็มีความสุขไปเบิ่งไปดูแลไปครับ ก็เอาอันไหนที่มันเฮาสร้าง เฮาทำให้สร้างให้เฮ็ดเนาะ มันมีความสุข เฮาก็ถือว่าดีใจครับ ที่แน่ๆก็ประสบความสำเร็จเบื้องต้นนะครับ ออกลูกออกมาถมเทไปนะครับ เพราะว่าไอ้ยอดใหม่เพิ่นกำลังสิไอ้นั่นมาก็แตกไปนะ แตกยอดออกแล้วออกลูกออกช่อกันแซวแล้วครับ นี่หมู่นี่เห็นบ่ครับ ที่มันถอดยอดใหม่ออกมาก็ออกลูกกัน โอ้ยนะ เอ้า ออกก็ออกครับ ก็ปล่อยไว้แล้วครับผม เพราะว่าจั่งใดมันก็เป็นศูนย์ตัวอย่าง ศูนย์การเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ บักนี้นะ ผมก็สิเอานำความรู้พวกนี้นะ ไปบอกไปกล่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ว่ามันเป็นเพราะจั่งใด เป็นเพราะอิหยังนะครับ ออกลูกออกดอก ออกมาหมู่หนึ่งบ่ทันได้ หมู่หนึ่งทันได้สุกแล้วครับ หมู่หนึ่งก็ออกมาใหม่อีกแล้ว มันก็ดีคือกันนะ มันหมุนเวียนอยู่หมดปีหมดชาตินะ <laughs> นะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ เป็นข้อคิดดีๆนะครับ ระหว่างการปลูกองุ่นที่มีโรงเรือนกับบ่มีโรงเรือน แล้วก็ปลูกองุ่นหน้าฝน หน้าฝนเฮาต้องดูแลแบบใดเนาะ ก็นำมาเป็นข้อคิดดีๆนะครับ สำหรับให้แก่กลุ่มผู้รักองุ่นหรือว่าผู้อยากปลูกองุ่นนะครับ แล้วก็ประชาชนผู้ได้รับฟังรับรู้นะครับ ว่ามันข้อแตกต่างกันมีหยังแน่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับผม ก็ฝากให้กดติดตามนำแน่นะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ